โปรตลาดแตก Super TFZ กลับมาอีกครั้งกับโปรโมชั่นลดกระหน่ำสูงสุดถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์กับชุดหูฟัง Super TFZ Force ห้า หูฟัง In-Ear Monitor รุ่นท็อปสุดของ Super TFZ จากราคา หกพัน กลางๆเหลือเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นที่ FiiOGadget และโปรเด็ดๆผ่านแอปช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นแอปส้มหรือแอปม่วงในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น งานนี้หมดแล้วหมดเลย หรือเพื่อนๆสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับและก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหากัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆและโปรโมชั่นเด็ดๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราตามไปดูพร้อมกันเลย โอเคป้าลุยกัน ชุดหูฟัง In-Ear Monitor Super TFZ Force ห้า เป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic เดี่ยว ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี TESLA ที่ทาง Super TFZ ได้ทำการพัฒนาขึ้น โดยภายในตัว Driver ครับเขาจะประกอบด้วย Diaphragm แบบ Nano Graphene ที่มีความบางและรองรับการสั่นสะเทือนของชุดแม่เหล็กคู่กำลังแรงสูง และได้ทำการปรับจูนแนวเสียงให้มีความเป็นธรรมชาติ จนได้เนื้อเสียงที่มีความละเอียดชัดเจน สมกับเป็นชุดหูฟังตัวท็อปของ Super TFZ โดยในส่วนของการออกแบบตัวชุดหูฟัง Super TFZ Force ห้า ต้องบอกเลยครับว่าตัวชุดหูฟังออกแบบมาได้อย่างสวยงาม เมื่อประกบตัวหูฟังทั้งซ้ายและขวาเข้าด้วยกัน จะมีลักษณะคล้ายปีกผีเสื้อ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์การออกแบบของทาง Super TFZ ที่ทำได้อย่างลงตัว โดยตัวบอดี้ครับเขาจะเป็นวัสดุเรซินหล่อ มาพร้อมขั้วสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรทำให้รองรับการถอดเปลี่ยนสายได้ โดยตัวสายที่ทาง Super TFZ ได้ให้มานะครับจะเป็นแบบสายขั้วสัญญาณ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรที่ด้านในเป็นเนื้อทองแดงชุบเงินที่มีความบริสุทธิ์สูง มาพร้อมหัวสัญญาณแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรชุบทอง ที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องของ Super TFZ Force ห้า ก็จะมีตัวชุดหูฟัง Super TFZ Force ห้า ที่ออกแบบตัวบอดี้หูฟังได้อย่างสวยงาม และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการออกแบบของ Super TFZ รวมไปถึงชุดสายสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรมาให้ หนึ่ง เส้น มาพร้อมซองหนังสำหรับเก็บหูฟังให้อีก หนึ่ง ชิ้น ตามมาด้วยชุดจุกหูฟังเนื้อซิลิโคนให้อีก สอง ชุด สาม ขนาดเล็กกลางและใหญ่ รวมไปถึงคู่มือการใช้งาน และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Super TFZ Force ห้า แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียงของชุดหูฟัง Super TFZ Force ห้า ต้องบอกเลยครับว่าเป็นชุดหูฟังที่ทาง Super TFZ ได้ทำการปรับจูนได้อย่างลงตัว ด้วยเนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับ มวลหนากำลังดี ลงได้ลึก speed เบสปานกลาง ให้จังหวะของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะลงตัว เสียงในย่านกลางจะมีความชัดใส ทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีที่ขับออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะเสียงในย่านแหลมที่มีความเด่นนำเล็กน้อย โดยเฉพาะเสียงกีตาร์ แฉ snare ของกลอง ก็ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะลงตัว ปลายแหลมมีความมน ลากไปได้ไกล มีความฟุ้งฟิ้งแอบมีประกายเล็กน้อย ด้านเสียงร้องครับเขาจะออกในโทนอุ่น ใส โดยเฉพาะเสียงนักร้องผู้หญิงที่มีความชัดเจนเป็นธรรมชาติ โดยตำแหน่งนักร้องจะอยู่ตรงกลาง รวมไปถึงด้านเวทีเสียงที่มีความกว้างที่เด่นออกมา แถมยังสามารถแยกเสียงร้องและเสียงดนตรีออกจากกันได้อย่างชัดเจน และมีมิติอย่างสัมผัสได้ โดยรวมชุดหูฟัง Super TFZ Force ห้า ต้องเรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังตัวท็อปที่ทาง Super TFZ ได้ทำการปรับจูนได้อย่างลงตัว ด้วยเนื้อเบสที่หนักแน่น และรายละเอียดของเนื้อเสียงที่ขับออกมาได้อย่างชัดเจน ตอบโจทย์เพื่อนๆที่กำลังมองหาชุดหูฟัง ที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียง แถมยังให้จังหวะของเนื้อเบสที่มีความสนุก เนื้อเสียงลงตัวในทุกย่าน ตอบโจทย์การฟังเพลงได้อย่างดี บวกกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ในราคาเพียง สองพัน กลางๆแต่ได้คุณภาพเสียงที่สุดคุ้มเกินราคาและถ้าหากเพื่อนๆต้องการอัปเกรดคุณภาพเสียง ให้เนื้อเบสมีความแน่นกระชับ และเสริมรายละเอียดของเนื้อเสียงให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผมขอแนะนำสายอัปเกรดฮาคุเกะอาซูตัวสายเป็นขั้วสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรโดยตัวสายครับเขาจะเป็นเนื้อทองแดงชุบเงินแบบ โอ เอฟ ซี ที่มีความบริสุทธิ์สูงทำให้นำสัญญาณเสียงได้อย่างลื่นไหล ตัวสายสัญญาณจะเป็นแบบถักสี่และมีหัวสัญญาณให้เราเลือกซื้อด้วยกัน สอง แบบ คือหัวสัญญาณแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรและหัวสัญญาณแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตรหากเพื่อนๆสนใจแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับโปรโมชั่นสุดพิเศษของชุดหูฟัง Super TFZ Force ห้า ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองซื้อไปฟังแล้วมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างแวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับพบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ